ที่ไหนที่หาตัว ตัวหายเนี่ย เดี๋ยวไปยังนั่ง
โอ้ยแสบตา
ที่ไหนซองสาย
โอ้ยน้ำลายไหล
หลบ
<laughs> ปอก ปอกหอมไปเห็นมะม่วงน้ำลายไหลตาม
มองพอดีกินเลย
มาว่ะพี่ต้อม ใส่กะปิด้วยเด้อวันนี้ นัวๆใส่กับไอ้ข้าวคั่ว อืมหัวหอมแซ่บๆมันร้อนๆเราก็ต้องจัด ของเปรี้ยวๆ อืม โอ้ดูน้ำจิ้มฉันวะ นะ อันนี้บ้านฉันเรียกมะม่วงแอปเปิลเลยจ้ะ ขี้เกียจปอกเปลือก ไม่ต้องปรุงต้องเปลือกหรอกไม่ต้องปอกหรอกเปลือก ล้างแค่หัวออกก็พอ อืม โอ้ยน้ำลายก็ไหล อืม อืม เร็วมาก
ถ้าโคโรนามีอะไรมาเลย
<laughs>
ขึ้นนึกนึกเลยเขา หนึ่งสามหรอก
อืม เหมือนกันเลย
ได้นั่งเลย โอ้ยมันสนใจ
อ่ะพี่ต้อมชิม
มันไม่ส่ง เสียงมาจากอะไร
อืม ไว้ ใส่กะปิแล้วแซ่บคัก อืม ดู ดูความหนืดของเขา อืม อืม นี่กินก็หอม